สวัสดีครับ คุณอยู่กับพวกเราช่อง allMixedUp Room ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเจ้า Honda DAX ของเราครับ รถที่ใช้งานมา 2 ปีแล้วเนี่ย ยังน่าใช้อยู่ไหม แล้วรถตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างในการใช้งาน ก็สำหรับเพื่อนๆที่หลายคนที่สนใจในรถรุ่นนี้อยู่ ยังหาข้อมูลเพื่อที่ศึกษาเพื่อที่อยากจะได้เจ้า Honda DAX มาใช้งาน หรือคนที่เพิ่งจะได้เจ้า Honda DAX มาเนี่ย มีอะไรที่เราจะต้องดูแล มีอะไรที่จะต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเจ้ารถ 125 cc มินิไบค์คันนี้บ้าง เดี๋ยววันนี้มาคุยกันครับว่ารถที่ใช้งานมา 2 ปีแล้วเนี่ย มีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็ที่เราจำเป็นที่จะต้องดูแลปรับปรุงหรือแก้ไขในส่วนที่มันเกิดปัญหาสำหรับเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมจะพูดในแง่มุมของการใช้งานแบบของส่วนตัวผมเอง ซึ่งปัญหาของผมอาจจะไม่ใช่ปัญหาของทุกคน บางคนอาจจะไม่ใช่ปัญหา แต่สำหรับบางคนก็อาจจะเป็นปัญหาเดียวกันก็ได้นะครับ เพราะว่าการใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกันสรีระของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับในแง่มุมของการใช้งานมา 2 ปีที่ผ่านมาครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงการใช้งาน 2 ปีที่ผ่านมาของเราครับกับเจ้า Honda DAX คันนี้ ก็คันนี้ผมออกรถมาเมื่อวันที่ 12 สิงหาปี 2020 ตอนนี้ก็ครบ 2 ปีพอดีเลยนะครับ การใช้งานของเราเนี่ยเริ่มต้นเลยคันนี้จะซื้อมาเป็นลักษณะเป็นรถที่ใช้งานแบบเหมือนไปขี่เล่นนะครับ ไปร้านกาแฟไปหาข้าวกินไปขี่เล่นในเมืองปกติ แต่ว่าโจทย์ก็คือมันต้องเป็นรถที่ซ้อน2ได้ ซึ่งรถของตัว Cub House เองเนี่ยออกมาทั้งหมด 4 รุ่น ซึ่งเจ้า Honda DAX เนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายนะปัจจุบันตอนนี้ที่ออกมาเป็นรุ่นเดียวที่สามารถที่จะมีเบาะซ้อนมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย อย่างตัว C 125 ตอนแรกก็เป็นรถที่ขี่ได้คนเดียวก็เพิ่งจะมาปรับให้ได้มีเบาะซ้อนนะครับ เจ้ามังกี้เนี่ยอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วเขาเป็นรถที่มีคลัตช์มือแล้วก็เป็นรถที่ขี่คนเดียวขี่แบบสนุกสนุกคนเดียวเลย CT ก็ชัดเจนเขาเป็นรถ adventure ที่แบบว่าเอาไว้ไปลุยได้นะครับแล้วก็ตอนนี้เขาก็มีเพิ่ม เบาะซ้อนมีอุปกรณ์ adventure สำหรับเดินทางแคมปิ้งได้ด้วยส่วนเจ้า Dax เราเนี่ยก็เป็นรถที่จริงๆก็ใช้งานได้หลายประเภท นะครับแล้วก็คันนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกซื้อมาเพื่อที่จะมาขี่เล่นชิวๆ ขี่ไปร้านกาแฟอะไรแต่ตอนหลังพอเราไปออกทริปมาครั้งแรกรู้สึกว่าเราจะเป็นทริปที่ไป ที่ สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเราไปบ้านพุรกรรมมาตอนนั้น คันนี้เนี่ยพอไปออกขี่เที่ยวแล้วมันติดใจ ก็เลยกลายเป็นรถที่ใช้งานในการขี่ท่องเที่ยวแบบ2คนซ้อนนะครับปัญหาที่เจอของการไปขี่รถเที่ยวแบบ2คนซ้อนที่ผมเจอเลยก็คือ ต้องเห็นว่ารถมันเป็นรถขนาดเล็กเป็นมินิไบค์อะคันเล็กๆแบบเนี้ย ข้อเสียของมันก็คือว่าเวลาผมขี่คนเดียวเนี่ย เราก็จะเถิบ นั่งมาข้างหลังได้หน่อยก็ยืดขายืดแขนได้ค่อนข้างกว้างแต่พอเมื่อมีคุณมะลิซ้อนหลังมาด้วยเนี่ยปัญหาที่เจอก็คือว่า มันจะทำให้ เราเนี่ยต้องเถิบมาข้างหน้าสำหรับคนขี่ ปัญหาคือมันจะเมื่อยขาอ่ะเดี๋ยวผมลอง ให้คุณมะลิมาลองซ้อนกันดูแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าขี่คนเดียวขี่สองคนมันต่างกันยังไงเดี๋ยว มาดูกันครับเดี๋ยวผมมาสาธิต แบบ ที่เราขี่ คนเดียวขี่ลักษณะยังไง อันนี้คือถ้าผมขี่คนเดียวเนี่ยท่านั่งก็จะอยู่ประมาณนี้แขนก็จะยืดได้ ค่อนข้างจะ ยาวหน่อย จะเห็นว่าเบาะด้านหลังเนี่ยมันจะเหลือที่ไม่เยอะเท่าไหร่ ขาเราเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบ เราไม่ได้งอมากครับ เนี่ยก็จะอยู่ท่านี้ทีนี้อ่ะมาดูว่ามีคนซ้อนสองมันจะเป็นไงอ่ะคุณมะลิเข้ามา อ่ะเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่ารถ Honda DAX ที่ซ้อน2เนี่ยเราจะนั่งยังไงเนี่ยพอมีกล่องหลังคนซ้อนจะต้องสอดขาเข้ามาด้วยอ่ะอันนี้คือลักษณะของการนั่งซ้อน2จะเห็นว่าจากที่เมื่อกี้มือยืดยาวอย่างนี้เลยก็เลยต้องมางอเข้ามานิดนึง แล้วทีเนี้ยขาเราจากที่ตอนแรกมันตั้งฉากนี้มันก็เลยต้องงอนิดนึงครับทีนี้พอมันงอเนี่ย ข้อเสีย <laughs> เดี๋ยวนะ มันก็จะโอ้ยเดี๋ยว โอเคตั้งนะแล้วอ่ะมันจะเมื่อยเนี่ยขาเนี่ยซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเบรกอีกฝั่งมันจะเป็นการเข้าเกียร์ของเราอ่ะ เราก็จะต้องตั้งขาเหมือนกับเกร็งขาไว้ครับเพื่อรอเบรกหรือรอเข้าเกียร์ทีเนี้ยเวลาที่ถ้าขี่ทางยาวๆที่รถมันไม่เยอะผมก็จะเอาขาปลายเท้าลงเพื่อจะปล่อยเท้าให้มันสบายขึ้น มันก็ช่วยได้อย่างหนึ่ง ถ้าทางโล่งๆนะแต่ถ้ามีรถข้างหน้ารถเยอะเราก็ต้องเกร็งนิดนึงอันนี้คือข้อเสียที่เราเจอแต่ว่าข้อเสียเนี่ยมันแล้วแต่คนเพราะว่าส่วนสูงของแต่ละคนไม่เท่ากันอ่ะคุณมารีลงก่อน โอเค ปัญหาก็คือส่วนสูงของแต่ละคนไม่เท่ากัน อย่างผมเนี่ยสูง180 คุณมะลิสูง169 ปัญหาคือมัน คนสูงเนี่ยขามันจะยาวมันก็เลยทำให้เวลาเรานั่งมันนั่งไม่ค่อยสบาย อันนี้คือปัญหาที่เราเจอในการที่เราขี่แบบซ้อนสองครับครับ เดี๋ยวมาพูดปัญหาที่สองที่เราเจอกันต่อครับ ปัญหาที่สองก็คือเจ้ารถคันนี้ เป็นรถที่ขนาดแค่125 ซีซี ปัญหาคือ พอเราซ้อนสองแล้วก็ยิ่งมีสัมภาระบรรทุกหนักมากด้วยเนี่ย ความเร็วที่มันทำได้เนี่ยปกติมันก็ได้อยู่แค่ไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้ว พอมีคนซ้อนสองเนี่ยเต็มที่ที่เราใช้ความเร็วอ่ะมันได้อยู่แค่ประมาณสัก 80-90 เท่านั้นเอง มันก็เลยทำให้ เวลาเราจะขี่ท่องเที่ยวทางไกลไปต่างจังหวัดเนี่ยมัน ก็จะต้อง ใช้ ความเร็วที่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็คือปัญหาของเจ้ารถรุ่นนี้ ซึ่งการที่เอารถเล็กไปเนี่ยมันก็เป็นปัญหาปกติของการใช้รถเล็กอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่เจอตามมาของการใช้เจ้ารถคันนี้ก็คือความเร็วพอมันเกินประมาณสัก 80-90 ขึ้นไปอ่ะที่เจอเลยก็คือที่ผมเจอนะ ทริปเลยที่ผ่านมาก็คือเครื่องมันค่อนข้างสั่นมาก มันจะสะท้านมาถึงที่แฮนด์เราเลย พอขี่ไกลมากๆใช้ ความเร็วสูงๆเนี่ยมันจะสั่นมือจะชาเลย ก็อันนี้จะเป็นสิ่งที่อาจจะต้องพยายามจอดพักบ่อยๆหน่อย นะครับ มันจะชาทำให้เราเมื่อยล้ามาก แล้วก็ ในเรื่องของ รถรุ่นนี้ที่เพื่อนๆที่จะซื้อมาใช้งานต้องทราบไว้ก่อนคือว่าเป็นรถที่มันไม่มี พื้นที่ในการเก็บสัมภาระใดๆเลย ใต้เบาะเนี่ยไม่สามารถเก็บอะไรได้เลยนะ จะเป็นได้แค่เรา ใส่มันเป็นที่เก็บของเชื้อเพลิงถังน้ำมัน แล้วก็ปัญหาของรถรุ่นนี้ถ้าคุณเอาไปใช้งานขี่ ท่องเที่ยวทางไกลอ่ะน้ำมันอ่ะความจุมันแค่ประมาณ 3.7 3.8 ลิตรเท่านั้นเอง ต้องคำนวณการเดินทางดีๆ เราก็เลยต้องมีการเตรียมเรื่องของน้ำมันสำรองไว้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยจากจุดจุดหนึ่งที่ไปบางทีเนี่ย น้ำมันไม่พออาจจะต้องเตรียมไปด้วย หรือไม่ก็ต้องคำนวณน้ำมันดีๆนะครับ แล้วก็ปัญหาคือถ้าคุณขี่คนเดียวหรือขี่ซ้อนสองเนี่ยขี่ซ้อนสองไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าขี่คนเดียวบางคนเนี่ยสัมภาระเยอะไม่มีแหลกท้ายไม่มีกระเป๋าหลังหรืออะไรเนี่ยต้องมาวางไว้บนเบาะปัญหาคือเวลามันจะเติมน้ำมันเนี่ยมันจะต้องมาคอยปลดซึ่งอันเนี้ย มันไม่สะดวกนะครับ แล้วก็ รถคันนี้ถ้าจะมาซื้อมาใช้งานสำหรับผมเนี่ย อัตราความสิ้นเปลืองเนี่ย ผมทำได้เฉลี่ยอยู่ประมาณ 40 43 44 45 โดยประมาณมีสัมภาระบรรทุกหนักอย่างนี้นะ แล้วก็มีคนซ้อนสองด้วย คือถ้าเป็นรถเล็กก็ถือว่า ประหยัดแล้วล่ะ แต่ว่าบางคนเขาก็ทำได้มากกว่านี้ ถ้าเขาขี่คนเดียวเท่าที่เคยเจอนะครับ ส่วนปัญหาเรื่องการใช้งานที่ 2 ปีที่ผ่านมา มีปัญหาอะไรที่เราใช้งานมาแล้วเจอปัญหาบ้าง ต้องบอกว่าเกี่ยวกับเครื่องยนต์ไม่เจอเลย เพราะว่ารถคันนี้ผมเข้าศูนย์ตามระยะ 1,000 กิโลเมตรแรกที่จะต้องเข้า แล้วก็รอบที่ 2 จะเป็น 6,000 12,000 18,000 ซึ่งตอนนี้เราเข้ามาครบแล้ว 1,000 6,000 12,000 18,000 3 4 4 ครั้งเนี่ยเราเข้ามาครบทุกครั้ง โดยที่มีแค่ระยะ 6,000 มั้งที่ผมไม่ได้เข้าที่คลับเฮาส์ผมไปเข้าที่ Honda Wing Center ต้องบอกก่อนว่ารถรุ่นนี้ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่ซื้อมาแล้วอยากจะได้ในเรื่องของ warranty เกี่ยวกับเรื่องของการรับประกันของเครื่องยนต์ของตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าก็พยายามเข้าศูนย์นะครับ ถ้าเราไปเข้าข้างนอกมันประกันมันก็อาจจะเขาอาจจะปฏิเสธได้ แต่ว่าหลายๆ คนเขาก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าเขาซื้อมาแต่งมาอะไรอยู่แล้วไม่ได้ใช้เป็นเดิมๆอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่ใช้เดิมๆนะ ก็เป็นทางเลือกอันนี้ผมพูดในแง่ของการใช้งานในลักษณะการใช้งานรถเดิมๆไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะ รถคันนี้เนี่ยเข้าที่คลับเฮาส์ของ Honda ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายที่แยกออกมาได้นะถ้าในกรุงเทพก็จะมีที่เอกมัยกับที่ศรีนครินทร์ซึ่งจริงมันก็ไกลบ้านเรานะ ถ้าเป็น Honda Wing Center ทั่วไปเนี่ย ก็มันมีเยอะแต่ต้องบอกก่อนว่า Honda Wing Center บางที่เขาบางทีไม่รู้จักรถบางทีเขาอาจจะไม่รับ อันนี้ต้องโทรไปถามก่อนจริงๆแล้วอ่ะมัน service ได้เหมือนกันเพราะเครื่องยนต์กลไกอะไรมันก็คล้ายๆพวก Honda Wave ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้รถเข้าเช็คระยะครบตามระยะที่จำเป็นต้องเข้า ที่เปลี่ยนมาตอนนี้ก็พวกหัวเทียน พวกกรองอากาศอะไรพวกนี้เปลี่ยนหมดแล้วน้ำมันเครื่องก็ใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ของศูนย์โดยปกติ ที่ใช้งานมา 2 ปีต้องบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย ปกติทุกอย่างนะครับ ทีนี้มาเดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ของรถส่วนที่ติดรถมาส่วนที่จำเป็นส่วนที่เป็นของแต่งสำหรับสายทัวริงสายท่องเที่ยวมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะพูดในมุมของการใช้งานของผมย้ำนะว่าของผมเป็นความเห็นคิดเห็นส่วนตัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวรถกันจริงๆแล้วเราเคยรีวิวรถคันนี้ตั้งแต่ไปรับรถมา ที่คับเฮาส์วันแรก รวมถึงรถตอนนั้นอายุ 7 เดือนผมก็รีวิวของแต่งรีวิวการใช้งานเบื้องต้นไปแล้ว วันนี้มันจะมารีวิวในเรื่องของ 2 ปีที่ผ่านมาทำอะไรไปบ้าง มีอะไรที่ใช้แล้วปรับแล้วเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ มา ผมจะมาพูด ถึงเจ้า Honda DAX เจ้ากุนเชียงของเรานะครับ มาดูกันว่า ผมจะแนะนำในสิ่งที่อุปกรณ์เดิมของรถมาแล้ว มันมีความจำเป็นที่เราเปลี่ยนแล้วดีขึ้นที่ผมอยากจะมาแนะนำเลย ส่วนแรกเลย อันนี้แนะนำเลย โซ่เดิมของรถเนี่ยที่มาเนี่ยมันจะเป็นโซ่ธรรมดา ปัญหาคือมันหย่อนง่ายมาก ตอนที่เราไปเที่ยวเนี่ย ผมตอนใช้โซ่เดิมๆเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยประมาณเกือบๆปีอะ มันตั้งโซ่บ่อยมาก ตั้งเรียกว่าแทบจะ ทุกเดือนอะ มันหย่อนง่ายมาก ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโซ่ O-ring ครับ เป็น 420 O-ring ของRK เขาทำขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนสเตอร์หน้าหลังใหม่ แต่ว่าผมใช้ฟันเท่าเดิมนะ ก็ต้องบอกว่าพอเปลี่ยนเป็นโซ่ O-ring เนี่ย ข้อดีคือมันไม่ยืดเลยอ่ะ เนี่ยตั้งแต่ใช้งานมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย ไปเที่ยวมาก็ตั้งหลายทริปแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เข้าศูนย์ไปเขาก็มีปรับตั้งให้บ้างนะครับ อุปกรณ์ตรงนี้ที่ควร จะมีเลย 2 ก็คือในเรื่องของตีนเป็ดตัวเนี้ย ถ้าเราใช้งานโดยที่มีสัมภาระเยอะเนี่ย ก็ควรจะต้อง ใส่ตีนเป็ดช่วยในการตั้งรถมันจะทำให้รถเราไม่ล้มง่ายอ่ะ อันนี้ที่แนะนำเลยที่ควรจะต้องมีนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆของเราก็ อย่างที่เห็นสำหรับสายทัวริงก็ แร็คท้ายตัวนี้ จริงๆมีหลายคนแนะนำว่าแร็คท้ายตัวไหนที่เหมาะกับการบรรทุก ส่วนใหญ่ก็แนะนำไปที่เจ้าดังเจ้าหนึ่งอะเนาะเขาก็ผมว่าอันนั้นก็ดีจริงแหละ ก็ อันเนี้ยผมซื้อมา ใช้งานมาหลายทริปแล้ว แต่ต้องบอกก่อนว่าเฉพาะ ตัวผมเองนะ มันรับน้ำหนักเนี่ยไม่ประมาณ 20 โลนิดๆเนี่ยได้อยู่ เนี่ยอย่างตอนนี้กระเป๋าเนี่ยน่าจะประมาณสัก10 โลนิดๆ รวมของอะไรก็เกือบๆ 20 โลเนี่ยไปได้อยู่ เราก็พยายามเลื่อนเถิบไปหน่อย แต่ว่าผมก็จะมีเนี่ยครับ เหมือนกับ เนี่ย มีตัวยึดมันข้างหลังเสริมไปนิดนึง ก็กังวลอยู่เหมือนกัน เพราะว่าหลายคนบรรทุกแล้วบางทีแหลกมันจะหักง่ายอ่ะ อันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึง แล้วก็ส่วนที่2สำหรับสายทัวริงขี่ทางไกลก็ตัวนี้เลย เบาะเจลเสริม จริงๆต้องบอกว่าเบาะ แต่งหลายอันเนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วนั่งไม่ค่อยสบายหรอกเบาะเดิมๆจริงอะส่วนใหญ่เขาบอกกันนะว่านั่งสบายที่สุดแหละแต่ว่า ถามว่าเสริมเนี่ยมันช่วยได้ไหมในระยะทางที่ขี่เนี่ยมันได้นิดนึงครับไม่ได้ช่วยได้เยอะก็ดีกว่าไม่มีเท่านั้นเองนะอันนี้ ต้องบอกว่ามันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ อุปกรณ์ที่เราติดมาเพิ่มก็คือจะเป็นตัวUSB สำหรับชาร์จโทรศัพท์อันนี้เป็นแบบ มีสวิตช์ on off ปิดเปิดมันได้ ก็สำหรับสายเดินทางอันนี้ต้องมีเพราะว่ารถเดิมๆนี้ไม่ได้มีมาให้ นะครับแล้วก็มีที่ยึดโทรศัพท์เรายังไม่มีที่เป็น พวก CarPlay อะไรนะอนาคตก็อาจมี อันนี้ก็เลยต้องใช้ โทรศัพท์ดู GPS ไปก่อนก็มีเจ้ากันลายอันนี้เอามาพัด เอาไว้เวลาคืนทรงจะได้ไม่ สวัสดีครับ